เมื่อผมทำ5 บาท 3 ดาวได้
ไอ้ตั้งมึงเห็นโปรไฟล์ข้างบนสุดปะแม่งขยับได้ด้วย
เออเฮียเติมมาไอ้ที่นี่น่าจะตัวเติมตัวตึงเลยอะแฟน
ไม่ขอพัน
ตัวคุมกำเนิดอ่ะ
ไอ้ที่แล้วมันเอาตัวยืนแค่3ตัวแซนแล้วมันเก็บดอกเบี้ยยาวเลย
โอ้โห ไปเลยอย่างนี้
ไอ้ปูระวังสุรฟีนด้วยเพื่อน
เจ๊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 หนีไปใช่ไหมได้
เอาอย่าไปตาย
ด้วยอำนาจของฉัน
ใส่โชจินให้ว้ากูแพ้เหี้ยแพ้ที่สอง
ข้าได้มาแล้วพลังแห่งบอลเก่งกี้อปัน ได้เลยเขาเจ้า
貴様何者なんだ。
บอลลงมา โบ
กูเป็นทุกแล้ว